Review Feel Good by ห้องสมุดวิทยาเขตบางนา
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้จะมีวิชาอะไรมาแนะนำ ตามมาดูกันเลยค่ะ วันนี้จะมาแนะนำตำราวิชากฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ว่าด้วยนิติกรรมและสัญญา แอล เอ ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งศูนย์สาม เป็นวิชาบังคับที่อยู่ในหลักสูตรชั้นปริญญาตรีของคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง เนื้อหาของตำราเล่มนี้จะแบ่งเนื้อหาวิชาออกเป็นสามภาค ภาคหนึ่ง นิติกรรมจะประกอบด้วยความหมายและลักษณะของนิติกรรม องค์ประกอบของนิติกรรม การแสดงเจตนา การตีความการแสดงเจตนา เหตุแห่งโมฆะและโมฆะกรรม เงื่อนไขและเงื่อนเวลา ภาคสอง ระยะเวลาและอายุความ ภาคสาม สัญญา จะประกอบไปด้วยการก่อให้เกิดสัญญา ผลแห่งสัญญา มัดจำและเบี้ยปรับ การเลิกสัญญาตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ โดยผู้เขียนได้รวบรวมคำพิพากษาฎีกาต่างๆที่ทันยุคทันสมัย เพื่อการใช้ประกอบการอธิบายหลักกฎหมาย ด้วยความมุ่งหมายให้นักศึกษาสามารถนำหลักกฎหมาย ไปปรับใช้กับข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นได้อย่างถูกต้อง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ ตอนนี้กระแสผู้ว่ากรุงเทพกำลังมาแรงมากๆ บรรณารักษ์พี่น้ำเลยอยากนำหนังสือที่ท่านอ่านมาแนะนำทุกคนกันค่ะ หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่า Thinking Fast and Slow คิดเร็วและช้าฉบับแปลไทยค่ะ เขียนโดยแดเนียล คานิแมน แปลโดยจารุจันทร์คงมีสุขค่ะ หนังสือเล่มนี้บอกให้เรารู้ว่าสมองของคนเราแบ่งออกเป็นสองระบบด้วยกัน ระบบที่หนึ่งก็คือ thinking fast เน้นการคิดและตัดสินใจเป็นหลัก และระบบที่สอง thinking slow เน้นการแก้ปัญหาการคิดช้าแบบมีเหตุผล สองระบบนี้ทำงานต่างกัน แต่ต้องทำงานร่วมกันสลับไปมาแบบขาดกันไม่ได้ ทุกคนเชื่อไหมคะ มนุษย์เราถูกชี้นำได้ง่ายกว่าที่คิด เพราะสมองของเราพยายามใช้ระบบที่หนึ่งแทนการใช้ความคิดจากระบบที่สองเป็นประจำ ดังนั้นการก้าวเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนั้นไม่ยาก แค่เข้าใจหลักการทำงานของสมองระบบที่หนึ่งที่คนส่วนใหญ่ใช้กัน และพยายามใช้ระบบที่สองให้มากกว่าคนอื่นสักหน่อย เพียงเท่านี้ชีวิตคุณก็จะก้าวหน้าไปกว่าคนอื่นหลายเท่าแล้วค่ะ หากทุกคนอยากรู้ว่าในหนังสือเขียนถึงอะไรบ้าง ตามมาอ่านกันเยอะๆนะคะ แล้วพบกันที่ห้องสมุดค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้พี่มิมก็มีบทความที่น่าสนใจกลับมาฝากทุกคนกันค่ะ เป็นบทความจากแบรนด์เอจประจำเดือนมีนาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบห้า มีชื่อเรื่องว่า แกมโบ รองเท้าลำลองยืนหนึ่ง เรื่องนุ่มสบายเหมือนลอยได้ โดยคุณวราพรเจียมเรือนค่ะ ซึ่งเป็นบทความที่นำเสนอถึงแบรนด์สินค้าไทย ว่ามีจุดเริ่มต้นในการก่อตั้งธุรกิจขึ้นมาได้อย่างไร กว่าที่จะก้าวขึ้นมาเป็นเจ้าตลาดรองเท้าลำลอง ที่ได้รับการยอมรับจากผู้บริโภค ที่ผ่านการรับรองมาตรฐานการผลิต และคุณภาพผลิตภัณฑ์ จากองค์กรระดับประเทศและระดับสากลค่ะ อีกทั้งยังมีการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย และการออกแบบที่เฉพาะตัว แกมโบจึงเป็นแบรนด์รองเท้าลำลองยืนหนึ่ง ที่มีการวางขายภายในประเทศมาเป็นเวลากว่า สิบห้า ปี และยังมีการส่งออกไปยังต่างประเทศกว่า สี่สิบ ประเทศทั่วโลกอีกด้วยค่ะ หากทุกคนสนใจบทความนี้สามารถมาอ่านที่ห้องสมุดกันได้นะคะ ยังมีบทความเกี่ยวกับแบรนด์สินค้าไทยอื่นๆให้อ่านกันอีกมากมายเลยค่ะ วันนี้พี่มิ้นต้องขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ